สวัสดีครับ วันนี้ผมสิมาแนะนำแม่พันธุ์อยู่ฟาร์มนะครับเนาะ นี่คือแม่ทองดำ ให้ลูกมาแล้วสองตัว ตัวที่สามกำลังผสมมื้อเช้านี้ ผสมเดอะซันของเฮียซันอยู่สุรินทร์ครับผม น้ำหนักตอนเอามานี่ 640 โล จ่ายลูกงามครับ ลูกแรกเพิ่นนี่เป็นตัวแม่ ผสมเลือดนอก ออกเป็นสีขาวเลยครับ ลูกเพิ่นออกมา ออกเป็นสีขาวทั้งสองตัวเลย เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งลูกเพิ่นตัวที่สอง โอเค หาบ่พ้อ จักไปไส ทองเอก อ่ะ แล้วมาเบิ่งแม่พันธุ์ตัวที่สอง อันนี้คือแม่บราห์มันลูกสม สีแดงดีครับ นี่คือแม่แตงโม ซึ่งแม่สาวครับ ฟันกำลังได้คู่หนึ่ง อันนี้ผสมกับ KF31 เพิ่งผ่านรอบหนึ่งครับ แม่แตงโม แม่สาวผสมครั้งแรก ถ้าเบิ่งผลงาน สีแดงดีครับ สีแดงสวย กกหางใหญ่ มีแต้มอยู่ข้างๆ ซ้ายนิดนึง บ่เป็นหยัง อ่ะ สวยครับแม่นี่ มีคนให้ราคาหลายครับ แต่ยังบ่ทันปล่อย อ่ะ มาเบิ่งอีกแม่หนึ่ง มาเบิ่งอีกแม่หนึ่ง แม่นี่ อ่ะ เจอแล้ว นี่ครับ ทองเอก ลูกแม่ทองดำ บักเถิกครับ บักเถิก เพิ่งจะอายุ 4 เดือนครับ ใหญ่งามอยู่ ลูกอีเฟล เบิ่งมันย่างมา มาแล้ว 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 ไปแล้วทองเอก ไปแล้ว ไปแล้ว คัก ดื้อคัก อ่ะ มาเบิ่งแม่นี่ครับ นี่คือแม่น้ำเพชร งัวเพิ่งได้ลูกเดียวครับ ลูกที่สองในท้อง ตัวที่สองนี่ผสมฮุตตัน งัวสูงใหญ่ครับ สูงราวๆ ท้ายนี่สูง 165 165 ใหญ่ครับแม่นี่ ให้ลูกมาตัวหนึ่งงาม ลูกนี่ได้จักเดือน 9 เดือน ในท้องนี่ 4 เดือน เป็นตัวเถิกครับตัวแรก บักเถิก ให้เล็มหญ้าดีครับ งัวใหญ่ตัวนี้ หญ้าผวดผวดฟังเสียง เล็มหญ้าดีครับ งัวแม่นี่ ถุงพลาสติกเดี๋ยวนี้เด้อ ออก หัวใหญ่ ฮู้ครับ ฮู้งัวแม่นี่ แต่งัวอยู่ฟาร์มผมก็ฮู้ทุกตัวล่ะ จริงๆ แล้วตัวแม่นี่ฮู้แฮงครับ พาไปเบิ่งตัวที่สี่ อันนี้แม่ที่สี่ครับ แม่ที่สี่ แม่คำคูณ สม CY ครับ ได้ 4 เดือน สม CY 4 เดือน ลูกที่สองในท้อง โอ้ ลูกแรกเพิ่นงามขนาดนี้ครับ ออกเป็นสีแดง เนื้อหนังดีครับแม่นี่ ลูกแรกเป็นตัวเถิกครับ เนื้อหนังดี เบิ่งตัวที่ห้า ตัวที่ห้าเป็นแม่มะลิครับ เพิ่งผสม 10 มื้อ รอผ่านรอบ ลูกตัวที่สองในท้อง ลูกตัวแรกขายไปแล้วครับ บักเถิกคือเก่า เพิ่งผสมครับ สม CY 096 ตัวที่เจ็ด เฮ้ย ตัวที่หก ตัวที่หก ตัวที่หกนี่บ่ยอมลุก ขุมทอง ขุมทองลุกโชว์ตัว ขุมทองลุก ขุมทองลุกโชว์ตัว ลุก เอาหางปัดอีก ขุมทองลุก ลุกมา ขุมทองบ่ลุกครับ ตัวนี้ให้ลูกมาแล้วหนึ่งตัวครับ เป็นบักเถิกคือเก่า ในท้องนี่ตัวที่สอง ลูกตัวที่สอง ในท้องนี่ผสมเรดชัวร์ ได้ 4 เดือนคือกันครับ ใหญ่ครับแม่นี่ยาว บ่อยากลุก แม่ขุมทองผสมเรดชัวร์ 15 พฤษภา อีกแม่สุดท้ายครับ อีกแม่หนึ่ง แม่นี่แม่เชอรี่ แม่นี่ผสม SK 520 ได้ 6 เดือน 6 เดือนครับ 6 เดือนกว่าจะเข้า 7 เดือน ตัวแรกอะบักเถิกคือเก่า ปีนี้มีแต่ลูกเถิก โอเคครับผม เนี่ยแม่พันธุ์ทั้งเจ็ดแม่ คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ เดี๋ยวได้เพิ่ม เดี๋ยวจะแนะนำมาอีก ฮู้ครับ งัวอยู่ในฮู้ทุกตัว บ่ฮู้แต่ทองดำแหละ บ่ให้ใกล้ อนาคตพ่อพันธุ์ น้ำหนึ่ง ลูกน้ำเพชร ลูกใจแอน 999 ตัวนี้ ลูกชายลูกใจแอน โอเคครับผม